หมวกด้วยเหรอ เอ อาจารย์โอ้ โอ้จีบปากจีบคอโอ้ ชื่อปินปินเหรอลูกโอ้ชื่อปินปินโอ้ ชื่อปินปินเหรอคะ
<laughs> คุยอะไร
ไม่รู้พูดอะไรไม่รู้มันโม้
พูดอะไรหืม จะบอกอะไร หายแล้วใช่ไหม หายไข้แล้ว
เสียไปสองร้อยกว่าบาทหายเลยเนาะ
เสียเหรอ
ยายสิ
<laughs> ยายเสีย
หืม
เป็นเป็น
คุยต่อครับลูก
เป็นเป็น
คุยต่อแล้ว
คุยดิ
น้องเป็น
คุยดิ
โอ้ ไหนคนเก่งโอ้ย มันไส้ว่ะ เล่นกันทั้งวันเลย
พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปนะ
พูดตอนเมาอ่ะพูดตอนเมาเลยก็ลืม